เฮ้ยโอหลัง
เอาหัว เอ้า คุณคือการหลอก อ้าว
เอา
อืม สวย
ผัดเอาแบบหัวเลยรอบเนี้ย
นี่ไง
บอกแล้ว
มันคือการสโมกขั้นเทพดู
โอ้พี่ผม
มันคือการสโมกรอ
โอโอล็อกเฮ้ย
โอ้แล้วทำไมต้องเป็นกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร ไม่มี เออเออเออมันมัน เออ ในซอกเลย
เอ้ยเว้ย
ไหน
ยกดูละ
เชี่ยร้อยหนึ่งไอ้สัตว์
อืมเดี๋ยวกูไปให้
นัดเป็ดเหรอ
เฮ้ยซ้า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 ย
ตายตายตาย
หัวไปไม่กล้าโผล่เลยเก่ง
พวกเฮนี่แม่งชอบดัก ไม่กล้าโผล่ ไม่กล้าโผล่
เอ้าตาย
ไม่กล้าโผล่
What โอ้โห
สวย
สี่สองสี่สองสี่สอง สวยเพื่อน สวยปะ โอเมนโอเมนโอเมน โอ้ออฟยิงไม่โดน
เฮ้ยอย่า
ยังจบอ่ะโอ้เลยออฟ
โหพี่จับสไน พลาดอย่างแรง นั่นไงบอกแล้วพลาดอย่างแรง
โอ้โหโอ้โหสไลด์จังหวะนี้นะครับ นี่ดูด้วย อันติเมตเลยเลยอันติเมต
อุ้ยโดนร้อยยี่สิบ มาดิ See you
วับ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 หนีวับหนีวับหนีวับหนีอันเตีย กูหมายถึงว่าอันเตียไอ้สัตว์ เจ็บตัวมัน อุ้ยไม่ใช่ตัวเร็วช่วยมันช่วยมัน สวย ออฟ แต่ว่า
อุ้ยเจ็บเอาตายดิ
โลโลโล สวย อี
อ้าวเรามาดิ
อยู่จอยจอย เฮ้ย ยิงกระสุนไปโดนได้อย่างไรงง
โอ้ย
ไว้นี่ไว้
อุ้ย เฮ้ยไม่มาวะ
มาดิมา มา
โอเคมาแล้วมาแล้ว เอาขึ้นมัน อัลติเมทอัลติเมทอัลติเมท